วิธีจีบผู้ชายให้เขาตกหลุมรักเราแบบเนียนๆนะคะ วันนี้ LadyJu จะมาแบ่งปันเทคนิคนะ ที่จีบผู้ชายให้เขาตกหลุมรักเราแบบเนียนๆ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวนะคะ อย่างแรกค่ะ คุณจะไม่ต้องคิดอะค่ะว่า เขาอะจะคิดยังไงกับคุณ ถ้าคุณเข้าไปจีบเขา แต่คุณจงคิดว่าคุณจะเข้าหาเขาด้วยวิธีไหนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะว่าวันเนี้ยเราอะจีบเขาอะแล้วเราจะไปคิดว่า มันจะดูน่าเกลียดไหมนะ ที่ผู้หญิงจะไปจีบผู้ชายก่อน แต่เราใช้อำนาจในการเป็นผู้เลือกค่ะ เราชอบใครเราถูกใจใคร เรามีสิทธิ์ที่จะจีบเขาได้ค่ะ แต่วิธีที่จีบแล้วเนียนนั้นก็คือวิธีที่2ค่ะ จงเข้าหาเขาแบบเพื่อนค่ะ วันนี้นะคะ การที่เราอะได้เข้าหา คนที่เราชอบแบบเพื่อน สิ่งที่เราทำอะค่ะ เราจะเป็นตัวของตัวเอง และตัวเขาก็จะรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง เราจะได้เห็น เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาเป็น และก็สิ่งที่เราเป็นอะมันเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ มันจะได้รู้ว่ามันสามารถที่พัฒนาไปต่อได้ไหม โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องบอกเขาว่าคุณคิดยังไงนะคะ และสิ่งที่3ค่ะ คือการที่ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เราจะต้องช้าๆนะ วันนี้ค่ะ คุณอยากจะมีคนคนนึงเข้ามาในชีวิต เข้ามาอยู่กับคุณ เข้ามาเป็นครอบครัวของคุณ คุณต้องให้เวลาค่ะ เหมือนวันนี้ค่ะ คุณจะลงทุนกับอะไรบางอย่างเนาะในธุรกิจ คุณจะต้องศึกษาให้รู้ซะก่อนว่าคุณจะลงทุนกับสิ่งนี้แล้วมันจะงอกเงยเป็นกำไรหรือเปล่า LadyJu ไม่ได้บอกว่าให้ไปหากำไรกับผู้ชายนะคะ แต่เรามองว่าวันนี้ค่ะ ถ้าเราอยากจะอยู่กับคนคนนึงไปตลอดชีวิต เราจะต้องให้เวลาแล้วก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่าเร่งรีบนะคะ ให้มันชัดเจน ให้มันชัวร์ ให้มันรู้ว่าเราสามารถที่จะมีเขาแล้วก็เขาที่จะมีเราได้นะ อันนี้ก็คือเทคนิคขั้นเทพนะคะ ซึ่ง LadyJu บอกเลย หลายคู่ที่อยู่กันนานนะ เพราะเขาอะ เข้าหาโดยการที่เขาอะเป็นเพื่อนกันก่อนเนาะเขาเป็นเพื่อนเขารู้จักนิสัยกัน แล้วเขาก็ได้อยู่กันเป็นเพื่อนกันนะคะ เพราะสิ่งสุดท้ายแล้วเนาะ การมีชีวิตคู่ค่ะ คือการที่เราได้มีเพื่อนสนิทที่รู้ใจไปตลอดชีวิตนะคะ LadyJu ก็อวยพรนะ ให้ทุกคนได้เจอรักแท้นะคะ